ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจจะขายพระหรือเช่าพระสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็จะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะ และพี่ๆทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะ มานำเสนอพี่ๆอีกนะคะ ช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่แสน สวยนะคะ หลังพระพิฆเนศเจ้าสัวรวยแสนล้าน ที่ระลึกอายุ 111 ปีนะคะ วัดบ้านหนองจิกนะคะ พี่จังหวัดศรีสะเกษตอกโค้ดตอกหมายเลข เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้สวยเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 300 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อพระปฐมเจดีย์เก่าๆเลยนะคะ ปี 51 นะคะ พี่รุ่นบูรณะองค์พระปฐมเจดีย์องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 300 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นไม้แคะปูนเก่าๆเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ พี่อยากเก็บสะสมนะคะ สามารถเช่าไปได้เลยนะคะ อันนี้นะคะพี่ขอที่ 300 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพญาเต่าเรือน รุ่นเจ้าสัว แสนรวยนะคะ มั่งมีสีสุข เป็นของหลวงปู่แสนนะคะพี่ อายุ111ปี วัดบ้านหนองจิก จังหวัดศรีสะเกษ รุ่นหนึ่งนะคะ ตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะ เลี่ยมพลาสติกสวยเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วนนะคะพี่จังหวัดนครสวรรค์สวยนะคะ เศรษฐี99รวยรวยรวยนะคะ ตอกหมายเลข ตอกโค้ดด้านหน้านะคะ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้นะคะสวยนะคะองค์นี้ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระพุทธแกะจากหินนะคะ สวยนะคะพี่น่าบูชาเก่าๆเลย องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระพุทธ น่าจะเป็นเนื้อดินนะคะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ องค์นี้นะคะพี่ไม่ทราบที่นะคะองค์นี้นะคะขอที่600นะคะ เก่าๆเลยนะคะพี่น่าบูชามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมลงยาลายธงชาติ เลี่ยมกรอบเงินพร้อมใช้นะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่600นะคะ เลี่ยมสวยนะคะกรอบเงินนะคะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ600นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นเหรียญแพรแถบ เพิ่งได้มาเลยนะคะ หลังมปลนะคะ ตอกหมายเลขตรงนี้ด้วยนะคะ แพรแถบอันนี้นะคะพี่ขอที่ 1,000 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อพระโบราณ เก่าๆเลยนะคะพี่ไม่ทราบที่ เลี่ยมกรอบพลาสติก องค์นี้นะคะพี่ขอที่400นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพญาเต่าเรือน รุ่นแสนรวยไม่หยุด หลวงปู่แสนนะคะพี่อายุ111ปีวัดบ้านหนองจิกจังหวัดศรีสะเกษ เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด หลังหลวงปู่ทิมลศ200องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อจิ๋วหลวงพ่อโสธร น่าบูชานะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญบารมี หลวงพ่อพัดนะคะพี่วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ ตอกหมายเลขนะคะ ปี64ตอกโค้ด สวยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ หลังหลวงปู่ทิมองค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่สอวัดบ้านขามนะคะ รุ่นเจริญพรสวยนะคะ ตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะตอกหมายเลข วัดห้วยด้วนนะคะพี่ ปี64อายุ100ปี สัตตามงคลทรัพย์สวยนะคะเหรียญนี้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ ด้านหลังนูนนะคะพี่ น่าจะเป็นเนื้อผงนะคะพี่เก่าเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะ น่าบูชามากๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะมาพร้อมกล่องนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเจริญพรหันข้างหลวงปู่บุญมานะคะพี่ สำนักสงฆ์เขาแก้วทองจังหวัดปราจีนบุรีปี67เหรียญสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ มาพร้อมกล่องเหมือนกันนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นล็อกเก็ตรุ่นหนึ่งพ่อท่านตุ๊ด ที่พักสงฆ์หาดคอกช้างนะคะพี่ปี55ฝั่งเกษานะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระขุนแผน หลวงปู่แสน วัดบ้านหนองจิกจังหวัดศรีสะเกษ น่าจะฝังธนบัตรนะคะ เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นกุมารทองเก่าๆเลยนะคะ กุมารทองอันนี้นะคะพี่ขอที่350นะคะปิดทองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อหลิวขีดเต่า วัดไซทองนะคะพี่จังหวัดกาญจนบุรี องค์นี้ขอที่400นะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพญาเต่าเรือน รุ่น แสนสุขใจ หลวงปู่แสนนะคะ ที่ระลึกอายุ111ปี วัดบ้านหนองจิกจังหวัดศรีสะเกษ ปี61เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ ตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะเหรียญสวยนะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญลงยา ที่ระลึกฉลองอายุวัฒนมงคล พระราชมงคลวชิรปัญญา หลวงพ่ออิ่มนะคะพี่ วัดทุ่งนาใหม่ ปี66ตอกโค้ดตอกหมายเลขเหรียญสวยนะคะองค์นี้ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญลงยาตอกโค้ดตอกหมายเลข หลวงพ่อจื่อนะคะพี่วัดเขาตะเงาะอุดมพรจังหวัดชัยภูมิ ตรงนี้ลงยานะคะหยินหยาง องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุก6โมงเย็นของทุกวันนะคะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ